สวัสดีครับผม Porsundos นะครับผมวันนี้ผมก็จะทำ burpee บวก pushup หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ เวลาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าทำไม่ถึงนะครับ โอเค เรามาดูกัน โอเค สอง เท่าไหร่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ความเหนื่อยต้องมา สิบเก้า เราเลยใจแล้วกันไม่เหนื่อยแล้วออกเสียง ยี่สิบสองพี่เสือน้องให้หน่อย
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
อีกเจ็ดสิบ
เร็ว สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า
เวลาเวลา เวลา
สองนาทีครึ่งสามหก
อ่า
เร็ว สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ เร็ว
อ่า
สี่เอ็ด สี่สอง เร็ว เฮ้ยทำไมมันดับอ่ะ
ไม่เป็นไรเหตุต่อ อันนี้เพิ่งใช้กล้อง GoPro ไม่เป็นสี่สามแล้ว
แล้วพี่จะมองเห็นได้ไงวะ สี่สี่ ฮะ
เออแทนไป
สี่ห้าเร็ว สี่หกเร็ว สี่เจ็ด สี่แปด
หนึ่งร้อย
สี่เก้า ห้าสิบครึ่งทางแล้วเร็ว
ห้า
ห้าเอ็ด เร็ว ห้าสอง
คนเหนื่อยเลย
ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า เร็ว
อีกแค่สี่สิบห้า
ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบเร็ว
ไกลไป อีกสี่สิบ
เร็ว หกเอ็ดบ้าเปล่า เร็ว หกสอง หกสาม
เฮ้ยบอลพูดกูมีแรงเลยอ่ะ
หกสี่ เร็ว หกห้า
มาต่อ
เอาดิ หก หก หกเจ็ด เร็ว หกแปด หกเก้า
สามสิบนาที
เอาดิ มาดิ เจ็ดสิบ
ให้ผู้หญิงมาเชียร์นะ ไม่มีเหนื่อย เจ็ดสิบอ่ะ
สามสิบครั้ง เจ็ดเอ็ด เร็ว เจ็ดสอง เจ็ดสาม เร็ว เจ็ดสี่ เจ็ด ห้า เร็ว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  ยี่สิบห้าครั้ง เจ็ดหก
เชียร์กูหน่อย เร็ว
เจ็ด เจ็ด
เร็วยี่สิบกว่าครั้ง
เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เร็ว แปดสิบยี่สิบครั้งแล้วยี่สิบครั้งเอาดิ เอาดิ แปด เอ็ด
อะไรนะ
แปดสิบเอ็ดแล้ว แปดสอง แปด สาม แปด สี่ เป้าหมายเป้าหมายไว้ทำอะไรเป้าหมายเร็ว
ไม่มียอม
แปด ห้าสิบห้าครั้งสุดท้ายเร็ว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  แปดหก แปดเจ็ด เร็ว
เริ่มมือแล้วอ่ะ
แปดแปด เร็วดิเร็วดิ แปด เก้า เออเร็วดิสู้ดิสู้ดิสู้ดิเก้าสิบเร็ว เก้าเอ็ด เร็วเร็วเร็วเก้าสอง เร็ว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 แปดครั้งแล้วเร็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 ว แปด สาม เร็ว เก้าสามแล้วแล้วเก้าสามแล้ว เก้า สี่ หกครั้งแล้ว เร็วเร็วเร็วดิเร็วดิ เก้าห้า เก้าหก เร็ว ฝืนหน่อยฝืนหน่อยฝืนหน่อย เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ครั้งเดียว หนึ่งร้อยเอ้ย
อาการผมตอนนี้นะครับ ก็คือ หัวใจเต้นโคตรแรง แล้วก็ จะเป็นลม ที่ตอนนี้ จะเป็นลมหน้ามืดมากเลย โอเค ผมฝากเพจด้วยนะครับ Porsundos Youtube เหมือนกัน Porsundos นะครับ ถ้าชอบในความพยายามผม ก็ไลค์แชร์ให้ด้วย ขอบคุณสถานที่ของคงสิทธามวยไทย ของพี่แมทธิวดีนะครับ ถ้าเจอกันใหม่คลิปหน้า มาดูกันว่าผมไปทำอะไร ขอบคุณครับ
Da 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 da. It's the motherfucking D O double G.
Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E.
Yeah, yeah, yeah. You know who's back up in this motherfucker, motherfucker, motherfucker.
What, what?